น้ำ เข้าปากพอดีเลย
อร่อยไหมพี่น้ำเข้าปาก
อร่อยแต่นะเค็มโอ้ยไม่แปรงฟันนะ
ไม่ได้ไปเล่นปีใหม่ก็เล่นกับเสือได้เลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวดิยกเลย
เราจะดื้อเลย
เอา ฉากขึ้นบาไหม
กว่าจะ
จะฉากขึ้นบาไหม
พร้อมนะครับ
กังนัมสไตล์โอเค
ขึ้นบาไหม
โอเคนั่นกังนัมสไตล์อ่ะเฮ้ยถามไม่ตอบอีก อาจารย์สักดอกหัวฟังกังนัมสไตล์กังนัมสไตล์โอ้โอ้โอ้
เที่ยวดึกแล้วเต้นไม่ไหวแล้วร้อน
มันเที่ยวดึกมันเต้นไม่ค่อยไหวเดี๋ยวน้ำสไตล์โอ้โอ้โอ้
เอาอีกไหม
หัวฟังกังนัมสไตล์กังนัมสไตล์เฮ้ย ไปเที่ยวมันดึกแน่เลย หัวฟังกังนัมสไตล์ เสร็จแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็ปล่อย
โอ้โห เสร็จแล้วก็ปล่อย
ได้ไหมพี่เอาอีก
ยังบอย ให้เราถ่ายภาพนิ่งที
เดี๋ยวดิยังไม่ได้สั่งเอ้า ได้ ขอบคุณ
จะไปฆ่ามันอ่ะ น้ำมันไปฆ่าในร้าน
อ๋อนี่ไง
จะไปไหนเนี่ย
จ๊อบให้อ่ะผมจะเข้าไปเที่ยว
อ๋อ